สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า บ่ได้ปะกั๋นเมินแล้วเจ้า วันนี้เข้าข้างฝาย น้ำใสขนาดเจ้า บ่ฮู้ว่าจะได้ก่อ มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อ เอาหลัง 8 ศอก ป๋า 2 เซนเกิ่งลงเหมือนเดิม มาผ่อเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าตะเพียนเจ้า มานๆ เจ้า ป๋าตะเพียนนึ่งตั๋ว ป๋าตะเพียนเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า แถมติดถุงมือเจ้า โอ๊ย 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 เจ้าป้าได้ป๋าใหญ่เจ้า ได้ป๋านิลหลวงเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้ป๋านิลตั๋วใหญ่เจ้า แล้วก็ป๋าแว่น <laughs> มันมาเจ้า โอ้ย นี่เจ้า ป๋านิลตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า เกิ่งกิโลได้เจ้า สามตั๋วเจ้า ป๋าสลาก ป๋าขาวป๊อก แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ออกยาก เอาหลังติด โอ๊ย กว่าจะได้ป๋า เป๋นทุลักทุเล โอ๊ย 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 ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย ป๋าตะเพียนเจ้า <laughs> ป๋าตะเพียน ป๋านิล ป๋าแว่นเจ้า มานๆ เจ้า นี่เจ้า ป๋าตะเพียน ป๋าแว่นกับป๋าสะเด็ดเจ้า ป๋าสะเด็ดขำนี่นะ โอ้ ป๋าแว่นหลอดไปหมดเลยเจ้า ลุบลุบ ป๋าแว่นกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้ย ได้หลายตั๋วอยู่เจ้า ป๋าสร้อยก๋ม แล้วก็ลูกป๋าในเจ้า ลูกป๋าในสามตั๋ว ป๋าสร้อยก๋มตั๋วนึ่งเจ้า เสียดายลูกป๋าในเจ้า โอ้ย โอ้ย อะหยังเจ้า ดิ้นลดละ ลดละ เหลือตั๋วเดียวเจ้า ป๋าสร้อยก๋ม ปุ่งซัดๆ ซัดๆ ไปไหนหมด <laughs> บ่ฮู้เจ้า ป๋าสลาก ป๋านิล ป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นกับป๋าสะไตเจ้า โอ้ย <laughs> เสียงสองออกเลยเจ้า โอ้ย ป๋าสะไตเจ้า โอ้ย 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 ป๋าขาปกเจ้า <laughs> นานๆ เจ้า ป๋าขาปกสามตั๋วเจ้า โอ้ย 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 ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าแว่น ป๋าสร้อยข้างลายสามตั๋ว นี่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายสองตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า ปลาขาปกกับปลาแว่นเจ้า โอ๊ย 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 ไปแล้วเจ้า โอ้ย ปลาสร้อยข้างลายตั๋วหลวงเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า <laughs> บ่ปะเมินละ ตั๋วใหญ่ๆ อย่างเงี้ย นี่เจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ปลาสร้อยข้างลาย โอ๊ย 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 สี่ตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทรายสอง ปลานิลสอง จ๋ำมันบ่ค่อยแตกเจ้า โอ้ย ปลาขาปกเจ้า ตี้มันบ่โดดแฮง ถ้าเป๋นกู้เตื้อนี่มันจะกระโดดออกไปแล้วนะเจ้า ปลาสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่แหมละเจ้า แต่ปลาสร้อยมนบ่หันสักตั๋วเลยเจ้าวันนี้ ปลาแว่นสองตั๋วเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าหยัง ป๋าตะเพียนเจ้า ดิ้นอย่างกับป๋าตั๋วใหญ่ นุก นุก ก็ตื่นเต้นนึกว่าจะได้ตั๋วใหญ่เจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้ย ไม้ขำอยู่หั้น เจ้าป้าก็บ่หัน เมาก็ผ่อป๋า โอ้ย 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 ป๋าสะเด็ด ป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้ย ใส่ป๋าก่อนเต๊อะเจ้า <laughs> ห้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนังจัน ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า โอ้ สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋านิลเจ้า ลูกป๋าพันป๋า <laughs> ดีว่ายังได้แม่มันมานึ่งตั๋วแล้วเจ้า โอ้ย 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 ได้หลายตั๋วเลยเจ้า นี่เจ้า สี่ห้าตั๋ว ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า แล้วก็ขำเพิ่มตั๋ว เริ่มมืดแล้วเจ้า ต๋อนนี้ถ้าจะเป๋นทุ่มแล้วเจ้า โอ้ สี่ตั๋วเจ้า <laughs> ใส่ก่อนเจ้า โอ้ ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าแว่นเจ้า โอเคเจ้า ต๋อนนี้ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า วันนี้เจ้าป้ามาจ๊า มาปอ 6 โมงแล้วเจ้า มายื้อก็เป๋นว่าอั้นเขาเปิดฝายน้ำไหล ก็เลยลองมา เป๋นว่าก็ได้อยู่เจ้า ม่วนอยู่ โอเค จบอันคลิปวันนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ เดี๋ยวเจ้าป้าจะตกแหมกำเจ้า ต๋อนนี้ก็ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้บ้านเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า อึบ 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 โอ๊ย โอ๊ย ปลานิลหลวงเต้นเจ้า วันนี้ได้เกือบ 3 กิโลเจ้า นี่เจ้า ไปขวาย ถ้าไปเจ๊าถ้าจะได้นักเหลือนี่เจ้า เพราะว่าจ้าวป้าไปผ่อปอแลง เพราะว่าต๋อนแลงฝนมันตกเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้ว ต๋อนนี้เกือบ 2 ทุ่มแล้วเจ้า <laughs> สุมมือตกอยู่หั้นนะ แต่มันแบบได้เจ้า แต่ว่ามันก็มีอยู่ ก็ถือว่าม่วนอยู่เจ้า อันนี้เจ้า ได้ปลานิลมาตั๋วนึ่ง ตั๋วใหญ่ ปลาตะเพียนได้อยู่สามสี่ตั๋วเจ้า ปลาสร้อยข้างลาย ส่วนมากเป๋นปลาสร้อยข้างลายก็นักอยู่ ปลาตะเพียนทราย ปลาหยังเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า <laughs> จ่มหาจ้าวป้ากั๋นเจ้าว่าอั้นจ้าวป้าหายไปไหน มาหันมาลงคลิปหายไปแล้วฮะดิ <laughs> วันนี้มาแล้วเจ้า พอดีน้ำมันนั่น เขาปล่อยน้ำฝายเจ้า น้ำมันไหลเลย ป๋าก็เลยล่องหน่อย ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามจ้าวป้าด้วยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย